กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมพลโทพงศ์เอกอภิรักษ์โยธินสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดพะเยา ผมขออนุญาต อภิปรายใน ร่างรัฐธรรมนูญในฉบับนี้ ดังต่อไปนี้ ในส่วนที่คณะ วุฒิสภาได้คุยกันในหลายๆเรื่องรวมทั้งสมาชิกรัฐสภาได้กล่าวในที่ประชุมแห่งนี้ผมก็คิดว่า มัน ก็มีเรื่องที่จะต้องศึกษา อยู่มากมายในฐานะที่ผมอยู่ในคณะกรรมาธิการการทหารวุฒิสภาผมก็ขออนุญาตว่า มีความเป็นห่วงใน รัฐธรรมนูญที่เราจะร่างขึ้นมานี้ วันนี้เราได้อภิปรายผมคาดว่ามันจะล่วงเกิน รัฐธรรมนูญ เกิด ที่เราอภิปรายมานี้เกินกว่าที่ เรา ควรจะใช้พิจารณาเพราะว่าเราได้อภิปรายถึงรัฐธรรมนูญฉบับที่เรายังไม่ได้ร่าง ขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญที่ยังไม่ได้ร่างนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าสสรที่จะร่างนั้นคือใคร ความกังวลทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นมานี้ก็อันเกิดจากว่า ตามความคิดเห็นของสมาชิกรัฐสภาหลายๆท่านด้วยกัน ควรจะได้พิจารณาในเรื่องของ การร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรที่จะตั้งขึ้นมาใหม่นี้ ให้มันเป็นไปตามแนวทางที่ พวกเราได้คิดไว้ผมก็ไม่ทราบว่าในส่วนของผู้ที่ร่างรัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับท่านมีเจตนา ให้มันเป็นไปอย่างไรในปลายทางคือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ส่วนผู้ที่มีความคิดเห็นตรงข้าม ก็ยังไม่ทราบว่า เจตนาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ออกมานั้นโดยสสรที่ร่างมานั้นมันทำให้เกิดผลดีผลเสียอย่างไรนะครับ สิ่งที่ผมเป็นกังวลฉบับนี้ก็คือ ประการที่หนึ่งก็คือว่าในส่วนของ ร่างทั้ง3ฉบับซึ่ง สมาชิกได้ร่างขึ้นมานั้น ในหลักการนั้นได้กำหนดไว้ว่า เป็นการ แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเป็นร่างใหม่ทั้งฉบับอันนี้ผมคิดว่ามันจึงได้เกิดขึ้นปัญหาขึ้นมาว่ามันมีปัญหาเรื่อง การเซ็นเช็คเปล่าการ เปิดช่องว่างให้สสรได้ดำเนินการเขียนเอาเอง ในส่วนของความกังวลใจของผมก็คือว่า เรื่องนี้ไม่น่าจะทำได้เพราะว่าประการที่หนึ่ง เพราะนั้นท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่าน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับซึ่งได้ ยืนยันไปแล้วนะครับในที่ประชุมแห่งนี้ รวมทั้งท่านนายแพทย์เหวงโตจิราการรวมทั้งท่านพันเอก อภิวรรณวิริยชัย หลายคนนะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกหลายคนได้กล่าวยืนยันไว้ว่า เราจะไม่ทำในส่วนนี้นะครับแต่จะให้มันคมชัดถึงขนาดว่าจะไม่แตะต้องในมาตรา2มาตรา8ถึงมาตรา25ของหมวดที่2นั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ว่าได้มอบหมายให้กับทางสสรได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ สำหรับฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้นนะคิดว่า ในส่วนของผู้ที่ร่างมานั้นทำไมถึงต้อง แก้ไขทั้งฉบับ คิดว่าปัญหาว่าเหตุมันเกิดจากว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยที่เราจะร่างขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องการให้เกิดความบริสุทธิ์ ให้มันปลอดจาก แปดเปื้อนจากมลทินอันเกิดจากรัฐธรรมนูญฉบับ 50 ซึ่ง มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง มาจากการ ปฏิวัติรัฐประหาร ผมก็มีความหวังว่าตามที่ท่านนายแพทย์ เหวงโตติลาการท่านได้กล่าวไว้ว่าฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทิ้งไปเสียฉบับปี 50 เนี่ย ถ้าจะร่างขึ้นมาใหม่ ก็คาดไว้ว่าในหมวดที่2เนี่ยก็ต้องหยิบฉบับที่ฉีกขึ้นมาเขียนอีก ทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกๆฉบับที่เรา นำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญอันเกิดจากการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยเต็มใบหรือเกิดจากการปฏิวัติรัฐประหารหรือครึ่งใบใดๆก็ตาม ลอกหมวดที่2มาทุกฉบับ เพราะนั้นในฉบับใหม่ที่กำลังจะร่างนี้ผมก็คาดว่า ไม่น่าที่จะ เอาข้อใดมาตราใดมาตราหนึ่งในหมวดที่2ออกเพราะถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญเต็มใบแล้วก็ทำให้มันเกิดความใสสะอาดเพราะนั้นก็อย่าไปวิตกจริตกันให้มากในการที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะออกมาในรูปใดขณะนี้ท่านได้วิพากษ์วิจารณ์กันไปซะ เต็มประดานะครับในฐานะที่ ร่างฉบับใหม่ยังไม่ได้ร่างเลยสสรอยู่ไหนก็ยังไม่ทราบนะครับ ข้อเสนอแนะของผมก็คือว่า ในส่วนของสสรที่จะเกิดขึ้นนะครับยังไงก็ต้องเกิดแน่เราก็ไม่ได้มีความกังวลใจว่าสสรที่ได้เกิดขึ้นมาใหม่นี้จะได้เกิดจะมีคุณสมบัติหรือลักษณะแบบใดแต่เราก็คาดหวังไว้ว่า ผู้ที่จะต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับนี้ คงจะต้องได้พิจารณาให้รอบคอบในหลายๆเรื่องด้วยกันคงไม่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงในเวลาอันสั้นในบั้นปลายของชีวิต ประการที่หนึ่งก็คือว่า ตัวสสรเนี่ยผมว่า เราตอนนี้เราอภิปรายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อเป็นการตีลูกกันไว้ก่อนไม่ทราบว่าในโอกาสข้างหน้าในระหว่างที่มันมีการแปรยติหรือ กรรมาธิการ ต่างๆที่จะได้พิจารณานั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปชี้แจงเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ถึงแม้ว่าท่านประธานจะได้กล่าวหลายครั้งก็ตามว่าหยุดทีละครับพอทีละครับเรื่องหมวดที่สองเรื่องพระมหากษัตริย์นั้น เราล่าจะเลิกพูดกันได้แล้วแต่มันก็คงไม่มี เรื่องใดที่จะได้กล่าวถึงมากกว่านี้เพราะว่า สมาชิกหลายๆท่านก็ได้อ่าน ทั้งสามฉบับมาแล้วนะครับรวมทั้ง ทุกท่านก็ยังไม่ได้มีความรู้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะนั้นก็ยังคงมีข้อกังวลใจเช่นเดียวกับผมใน หมวดที่สองนี้นะครับ ผมว่าในส่วนของสสรที่จะเกิดขึ้นใหม่นี้น่าจะนำเอา รัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนได้ร่างขึ้นถึงแม้ว่าจะยังไม่เสร็จส่งไม่ทันหรือ ไม่สามารถจะเข้าดำเนินการ มาให้ รัฐสภาแห่งนี้ได้พิจารณาได้เนี่ยก็น่าจะหยิบมาได้ในโอกาสนั้นนะครับไม่ทราบว่าถึงแม้ว่าขณะนี้มันจะร่างล่ารายชื่อไม่ทันแต่ผมคิดว่าร่างเนี่ยมีหมดแล้วนะครับไม่งั้นคนก็จะไม่ลงรายชื่อเราจะได้เห็นบ้างหรือไม่ได้เห็นก็ตามก็อาจจะ หยิบขึ้นมาได้จากคณะกรรมาธิการหรืออนุกรรมาธิการที่เราจะตั้งขึ้นนะครับตามที่ท่านนายแพทย์เหวงได้กล่าวขึ้นไว้แต่ต้นนะครับ เรื่องที่สองก็คือว่า มีเพื่อนสมาชิก ท่านหนึ่งได้ กรุณาว่าขอให้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยรับปากไว้ว่าจะไม่ไปแตะต้อง หมวดที่สองมาตรา8ถึงมาตรา25เนี่ย ผมคิดว่ามาท่านคงไม่แตะต้องหรอกครับเพราะว่าท่านไม่ได้วนร่างนะครับเพราะฉะนั้น ท่านรับปากได้ว่าไม่แตะต้องแต่คนร่างคือสสรเราก็ ต้องไปพิจารณาตรงนั้นไปช่วยกันพิจารณาตรงนั้นวันนี้นะครับเราอาจจะไม่มีความเห็นใดๆว่า ท่านจะพิจารณาเลือกสสรแบบใดแต่คิดว่า เราควรจะผ่าน รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้เพื่อที่จะได้นำมาพิจารณาคือเปิดโอกาสให้ทางผู้ที่เสนอเนี่ยได้มีโอกาสได้ชี้แจงบ้างนะครับมันคงไม่ง่ายเกินไปที่จะแก้ไขอะไรได้ง่ายๆในโอกาสต่อไปผมขอขอบพระคุณครับ